สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเล่น สมัยก่อน vs สมัยนี้ ดิฉันชื่อเด็กหญิงรุณิตาสว่างอารมณ์ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้ จะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้จะมาเล่นสมัยก่อน vs สมัยนี้ค่ะ อยู่โรงเรียนมัธยมญาตานะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อนิติธรรมธรรมวัฒน์ครับ ชื่อเล่นชื่อดิว โรงเรียนมัธยมยะตาครับ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสุทัศน์เข็มแก้วมาจากโรงเรียนมัธยมยะตา
หนึ่งโทรทัศน์สมัยก่อน
โทรทัศน์สมัยก่อนดิ ไม่ชัดเลยก็ถี่มากเลยเชียว อ้าวอุ๊บ
อันนี้ชื่อยายเพียนครับผม
โอ้โทรทัศน์สมัยนี้ สวยจริงๆเลย
เอาเลย โห รถสมัยก่อนนี่ขับไม่ไปเลย โอ้
รถสมัยนี้
โอ้รถสมัยนี้สุดยอดเลยมีได้สีด้วยโหสุดยอด
พัดลมสมัยก่อน
โอ้ยทำไมมันไปไม่ได้วะ โอ้โห ร้อนจริงๆ
พัดลมสมัยนี้ โอ้ยพัดลมนี่เย็นจริงๆเลยไม่เหมือนสมัยก่อนเลย การไหว้ สมัยนี้เอ้ยสมัยก่อน
การไหว้สมัยนี้
นั่งคุย สมัยก่อน
เฮ้ย เมื่อวานไปไหนมาวะ ไปวันเด็กมา ครับ
นั่งคุยสมัยนี้
เฮ้ยมึงไปไหนมาไว้สัตว์ไอ้เหี้ยทำไมอ่ะกูไปบ้านกูไปเนี่ยมาโรงเรียนมัธยมทำไม
วิธีเล่นบอลสมัยก่อน วิธีเล่นบอลสมัยนี้